ขอบคุณจากใจครับ นะครับ คุณบุญถึงแก่นนรสิงห์และก็หัวหน้าค่ายนักมวยทุกค่ายครับ
ท่านประธานในพิธีครับคุณนภาพรยิบสุวรรณ นายกเทศมนตรีเมืองกระสังบนที่มอบ เอ่อ ท่านท่านจะมอบ
กี่ยกกี่ยก คุณบุญถึงกี่ยกกี่ยก ห้าอ่าโอเคครับห้ายก ห้ายกห้ายก คู่นี้ ชนกันห้ายกครับ พันร้อย คู่สามเป็นยอดมนุษย์กับเพชรบุรพา เกิดเป็นไก่ต้องชนครับเกิดเป็นคนต้องสู้ แดงนี่ จากนครอุดรครับ แก่นนรสิงห์มวยไทย จากอุดรครับน้ำเงินเขมรน้อยศิษย์ช่างอูจากเชียงยืนมหาสารคามครับ ชนกันที่ห้ายกครับคู่นี้ให้คะแนนสามท่านครับสุวิทย์อัครเดชวันลบประภาษาสุรศักดิ์ทูลธรรม น่าจะเป็นมวยที่ถูกคู่คู่หนึ่งครับ น่าจะเป็นมวยที่ถูกคู่คู่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งครับ คู่คู่ต่อไปครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับคู่ต่อไปยอดมนุษย์ เทศบาลกุดน้ำใส เพชรบูรพาพยัคฆ์ลำพอง เป็นคู่ต่อไปครับคู่สี่ เป็น ต่อไปจะเป็นยกที่สองครับนินจากันนรสิงห์ แดงเขมรน้อยสิทธิกูน้ำเงินครับห้ายกครับ หมดยกที่สองครับ ของมวยคู่ที่สองในวันนี้ คู่ต่อไปครับเตรียมตัวให้พร้อม ยอดมนุษย์เทศบาลกุดน้ำใสกับเพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพองครับเตรียมตัวให้พร้อมครับรับนวมไว้รอเลย รับนวมไว้รอ เป็นมวยที่ถูกคู่ครับ ผู้บรรยายนี่ไม่บรรยายครับให้บรรยายไปเลยครับ ดูเองครับดูเอง